ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้ เมนู ทะเลนะครับ อันนี้เป็นปลา แซลมอนนะครับเครื่องกิโลนะครับ ตอนแรกก็เลยพอดี พ่อใหญ่สมยศบ่ได้มาถ่ายทำลูกสาวเพิ่น แล่ให้เนาะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสลัด เพิ่นว่าอ้วนเพิ่นก็เลยให้กินสลัดครับ จะบ่ให้ถึงปากดอกครับ แล้วก็สาหร่ายครับสาหร่ายห่อกับ อ่าปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะครับ กับวาซาบินะครับวาซาบิแล้วก็ ไอ ซอสนะครับ แล้วก็เป็นนี่ครับเมนู อ่าหอยนางรมพี่น้องเห็นบ่เนาะเอาครับนี่ นี่ครับหอยนางรม ผู้ใดที่เพิ่น อ่าบ่คึกบ่คักนกเขาบ่ขัน ก็ ลองเบิ่งได้เด้อครับ <laughs> มันกินแล้วนอนหลับสูดๆพี่น้อง <laughs> นะครับ แล้วก็ผักนะครับผักกระเฉดกินกับกระถินนะครับ ก็เรียกกันกระถินบ้านผมเป็นผักกระเฉด แล้วก็สิมีพวก อ่า กระเทียมพริกนะครับ แล้วก็ อ่าหอมเจียว มาพี่น้องมาจัดการบริหาร ลองเบิ่งปลาแซลมอนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มามามาพี่น้องมา ลองเบิ่งก่อน เพิ่นว่าให้ห่อแบบนี้ว่าซั่น ห่อแบบนี้แล้วก็พัน นะครับพันก่อน แล้วก็เฮ็ดจังไดบุนี่เอ้า เอ้าลองเบิ่งน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเอ้าเอา มันก็บ่คือ ใส่ตะเกียบมันก็บ่คือเอ้า อืม รายการพี่น้องรายการ รายการรายการ เข้าท่าเข้าท่า อืม ไข่เด้อพี่น้อง อันสอง เฮามาลอง กับ เมนู หอยนางรมพี่น้องอืมหอยนางรมน้องเห็นบ่บุอืมมา อันนี้ก็เป็น ไอ้น้ำพริกเผาครับใส่หลายๆจังนะ เว้ย ครับใส่หลายๆจังนะ ครับ แล้วก็ พริกสด ครับเอาใส่เป็นหน่วยได้เอา อืมกระเทียม ไล่โควิดครับมา ใส่เข้าไปก่อน อืม หวาน พี่น้อง อืม หวานหวานหวานอืม ลืมไปก่อนเที่ยวไอ้ หอมจ่าอืม มาพี่น้องมา อืม เสร็จปากก่อน อืม แซ่บพี่น้อง มันมาลองกับ ซอสกับวาซาบิลองเบิ่งมันปลาแซลมอนเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ อืมขออนุญาตใส่มือ อืม ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเด้อ อืม เอานี่ซีฟู้ดก่อนดีกว่า อืมพี่น้องเบิ่ง ใส่หลายๆเลยครับอุ้ย มา อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครับ คักๆพี่น้องมามาปลาแซลมอนเครื่องโลซอยบ่ทันเบิดพี่น้อง ย่างกินบ่เบิด มายศก็ได้ ให้มัน โอ้ยจะมาเฮ็ดกินยากบ่ พันสาหร่าย มัน <laughs> หาแนวยากให้ได้นี่ อ่ะมา พี่น้อง หาแนวยากเด้อ บาทนี้มาลองเบิ่งกับ ซอสพี่น้อง ซอสเนาะพี่น้องเนาะซอสซอส อืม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 สกรสบ่ถึกสากสักลากบ่ถึกตาเอาซอสเข้าไป วาซาบิเข้าไปพี่น้องพูดอ่ะ ใส่ซ้ำนี่ก็สิตายแล้วพญายศน่ะเบิ่ง วาซาบิ เบิ่งเด้อว้า ไง ได้อยู่ โอ้ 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 ครับผมมาพี่น้องมามามา โอ้ยคักหลายคักหลายพี่น้องเบิ่ง หอยตัวอ้วนๆอวบๆครับหอยนี่ผู้ใดก็มักเด้พี่น้องเนาะแม่นบ่ บ่แม่นแต่พญายศเด้ ฝากช่องไว้เด้อพี่น้องเด้อ สมยศลูกอีสานพาสวบนะครับ อืม ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อมา อืม อืมตามด้วยผัก ผักชี ก็สิลืมด้วย อืม อืมครับ มึงระวังตัวมึงแรงบ่ได้นอนแน่แม่เมียเนี่ย เปิดไฟให้พยศลุกไปเหี่ยว <laughs> เขาใส่ตะเกียบเลยพี่น้อง มันบอกถนัดไม่ถนัดมือป่ะ อืม เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เด้อบางๆสิครับนะ เนี่ยจิ้มน้ำจิ้มหลายๆครับผม เอาลงไปเกียกต้มก่อน <laughs> พี่น้อง มามา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เนาะ มา อืม มัน ละลายในปากเลยพี่น้อง พอ อมเข้าไปปุ๊บนี่ มันก็สิละลายในปากเขาเลยเนื้อปลาแซลมอนพี่น้อง เฮ้ย เหลือตายไปพี่น้องมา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  มาน้ำกันเด้อแซ่บๆน้ำกัน เฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็กินเนี่ย ผู้ใดก็อย่าหาแต่เงินหลาย ครับบ่เอาสองตอนเลยบัด หาเงินหลายๆแล้วน้ำตายแล้วก็เอาผัวใหม่เด้อ <laughs> บ้าน สร้างเป็นล้านคนในบ้านก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมา อืม อืม คักหลายพี่น้อง อันนี้ก็จะลองกินมันก็พี่น้อง อัน สลัดนี่ จักเขากินแบบใดบุ มีแต่ผักกับไข่ ไง มันเป็นแต่แซ่บอยู่บ่ล่ะนี่ เอาเอาลองให้เขาเนี่ย มันสิเสียใจ เอามากินแต่ไข่ได้พยศเอา ลองไข่ได้พี่น้องไข่ อืม อืมน้ำจิ้มแซ่บของเขาจีวะ เว้ย อ่ะ บักเรียนนะพี่น้องบักเขียเขี้ยหน่อย <laughs> อืมว้าว มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกัน มาพี่น้องมา อืม อ่า มาพี่น้องมามา อืมใส่ผักมาพี่น้องอืม อืม อืม ครับแซ่บพี่น้อง หอยก็แซ่บครับ หอยนางรม ตัวใหญ่ๆอ้วนๆว่ะ ใส่น้ำจิ้มหลายๆพี่น้อง อืม อืม เข้ากันพี่น้อง ผักเกษตรครับ หอยนางรมเข้ากันหลาย อืม มาหลายๆพี่น้องหลายๆอยู่ เนื้อก้อน พูดนะพี่น้อง หนาๆเลย อีกก้อนหนึ่ง คือบ่บ่เฮ็ดบ่ซอยหลายอย่างกินบ่เบิดก็เสีย แซ่ฟิตไว้พี่น้อง อืม เพราะอยู่อยู่นี่บ่มีผู้กินครับบ่มีผู้กินจักคน เขาเจ้าเป็นคนไทยเขาเจ้าก็จังไดบ่นี่เขาเจ้าบ่กิน อืม มาพี่น้องมา อืม เอาสองตอนเลย เอาแบบ โซเล่น้ำมันบัดนี้ อืม อืม แซ่บๆพี่น้องมามามา กินน้ำกัน เอาลงมาก่อน เอาสองหน่วยได้ไหม อืม โอ้ มา พริกหน่วยจักบาท นี่ครับอ้าว อืม ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ช่องพ่อใหญ่สมยศลูกอีสานพาสวบอืม โอ้แซ่บคักนี่หอยนางรม แซ่บใส่บักพริกคำละหน่วย อืมเดี๋ยวดู คืออยู่อืม พริกขี้หนู อืมคักคักพี่น้องมา มามามาอืม สุดยอดสุดยอด อืม จังหน่อย แซ่บแฮง โดนๆกินเทื่อนึงพี่น้องบ่ได้กิน โดนเลยครับ เป็นเดือนสองเดือน อืม พริกหน่วยใหญ่ เบิ่งพี่น้อง มา พริกใส่น้ำ อืม ครับ ละลายในปากเลย มาครับสองตอนเลย โอ้ มันเผ็ดอยู่ตัวบักพริกนี่แหม อ่ะพี่น้องมา เบิ่งครับเบิ่ง อืม โอ้ยคักหลาย นี่ครับ มามาน้องมา โอ้ อืมมา สุดยอดครับ แซ่บไปอีกแบบนึงพี่น้อง เหมือนซอยจุกับแซ่บ ไปอีกแบบนึง นี่ครับเบิ่ง อันนี้ปลาแซลมอนครับอัน อันนี้ก็แซ่บอีกแบบนึงครับพี่น้องเบิ่ง โอ้เผ็ด สะใจดีพี่น้องครับ นี่ครับ น้องเห็นบอกพริก ใส่เข้าไป กินให้มันถึงใจอ่ะ อือหือ สิอยู่แน่ละล่ะ เพื่อก็ อัน เชื่อม มันต้องซอยก็สิบ่ไหวพี่น้อง สิเอาแต่เขาซอยไปให้เนี่ย บ่ไหวละ เดือดตึงๆแล้วพี่น้อง บ่กินข้าวมื้อแลงกินซ้ำนี่ล่ะ ลดหุ่น น้ำ <laughs> หนักแปดสิบแล้วพี่น้องเอ้ยพยศกันนะฮะ อืม อืม เอา ทำนั่นละพี่น้อง อิ่มพี่น้องโอเค ผิดพลาดประการใด คำเบาคำวาจาใดบ่สุภาพเรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ฝากกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ อ่าพ่อใหญ่สมยศลูกอีสานพาสวบ เด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้อัน คนหน้าแปลๆดังแม่ๆนี่แหละ ครับผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ